Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ เรามาเล่นกันต่อเลยนะ ที่ด่านพระเจ้าแมวนะครับ ดาวแดงเดือด ด่านเหนือ เอ็กโซสเฟียร์ หรือด่านคอสมอสนะครับ เล่นต่อจากครั้งที่แล้วก็เซตแมวประมาณนี้เลยนะ จริงๆก็คือเล่นต่อจากคลิปที่แล้วนั่นแหละ นี่น้องหมูแดง หมูแดง หมูเด้ง เจอแคนแคนตบ อ้าว ไม่ได้เอา ตัวกันเวฟมาด้วย แต่ว่าหมูมันโจมตีเวฟสั้นนะนะ ช่วงนี้ก็ บอกเลยว่า วันนี้ทั้งวันก็คือนั่งรอ เก็บแมวบอมเบอร์นะครับ สรุปเก็บได้แล้วนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอเป็นคลิปเกี่ยวกับ สู่อนาคต ไม่ใช่ ด่านคอสมอสใน เอ็กโซสเฟียร์ นะครับ ด่าน นี้ให้เสร็จไปเลยนะ จะเล่นจนกว่าจะชนะเลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดช่วงที่มันเป็นแบบแพ้ๆออกไป <laughs> เอาแค่ตรงที่ชนะพอแล้วเดี๋ยวพอ เดี๋ยวผมจะลองสู้กับพระเจ้าแมวครั้งหนึ่งก่อน ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวขอไปเก็บ อ่า เขาเรียกอะไรนะ สมบัติสีทองให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ นะ Nebula N เซเว่น เซเว่น นะครับ ใช้ได้หนึ่งแถวเท่านั้น โอ้โห หนึ่งแถว แล้วจะมีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ เอาเซตนี้ก่อนได้ไหม บาหลอกเหรอ อืม เอาประมาณนี้ดีกว่า มา แค่ชนะได้ก็พอนะครับ โอ้โห โลหะแบบนี้ไม่มีตัวตีโลหะ เปลี่ยนก่อนดีนะ ยังไม่ถึงสิบวินาที ตัวตีโลหะ เอาตัวอะไรเข้ามาดีอะ ต้องเอาออกไปตัวหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาใหม่ได้ ตัวตีโลหะ ก็ต้องเอาตัวติดคริ ทำไมช่วงนี้เจอโลหะบ่อยมาก แล้วพอด่านตำนานก็ไปเจอตัวซาก โอ้โห บอกเลยว่า อืม รู้แล้ว <laughs> มันไม่ค่อยมีแมวตัวไหนสู้ด้วยไง ไม่แน่ใจว่าแมวตัวไหนที่แบบเป็นแมวธรรมดาแมวแรแมวอะไรพวกเนี้ยที่จะเก่งกับธาตุซากบ้างเหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่ในด่านตำนานน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ โอเคอัดแล้วนึกว่ายังไม่ได้อัด เฮ้ยไปลุย ด่าน Nebula N เจ็ด เจ็ด นะครับเดี๋ยวถ้าเราเล่นไปถึงแบบ ด่านที่เราคิดว่าเราสู้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำคลิปแบบ รีวิวแต่ละด่านเนาะ เพื่อแบบมือใหม่เขามาดู <laughs> แต่ผมก็มือใหม่นะ โอเคเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจุลศิษย์ของเราจะติดคลิแบบนี้นะครับ ต้องลุ้นหน่อย ปอกแปกปอกแปกปอกแปก แล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเก็บร่างจริงของแมวทอร์นาโดด้วยนะไอ อะไรสีแดงยามเช้าอ่ะนะ ฟ้าแดงยามเช้าท้องฟ้าแดงยามเช้าอะไรสักอย่างนึง <laughs> ต้องสู้ให้ได้ครับ แมวทอร์นาโดของผมตอนนี้เลเวลเท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบแปด เฮ้ย อื้อหือ นี่ เจออิดเราเข้าหน่อย เรียบร้อยครับ Nebula เซเว่น เซเว่น เราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด่านต่อไป Andromeda มันเหลืออีกกี่ด่านนะ เริ่มเข้าใกล้ ด่านบอสเข้าไปทุกทีใช่ไหม เห็นหลายๆคนบอกว่าผมจบ พระเจ้าสองสามแล้วนะพี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนะ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ นำไปก่อนแล้วก็มาบอกด้วยนะว่า <laughs> มีอะไรให้เรามีด่านไหนยากบ้างนะครับ มาแนะนำกันด้วยพี่จะได้แบบ ปรับปรุงนะ พี่จะได้จัดทีมไว้สู้ ตอนนี้คือต้องอัพแมว อัพแมวหลายตัวมากเลยครับ รู้ไหม อัพ อัพหลายตัวนะ แต่ไม่ได้อัพ Uber สักตัว <laughs> ไปอัพแมวพวก พิเศษบ้าง rare บ้าง super rare บ้างไง เพราะว่าพอมันมีเงื่อนไขอะ บางที เราเกือบไม่ได้ใช้ Uber เลยนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว พี่ว่าพี่จะไป ไม่ ไม่ค่อย <laughs> เดี๋ยวนะ เขินๆเหมือนกันนะ เรียกตัวเองว่าพี่อา เรียกผมแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าจะ ไปเก็บ เดี๋ยวพอจบด่านพระเจ้าแมวจะไป ว่าจะไปตำนานสักด่านสองด่านนะ เดี๋ยวเรา เออ แต่มันยังเหลือหอคอยอีกเนาะ หอคอยนี่ได้ข้อมูลจากคุณน้องพอต พอตตี้พอตแล้วกันนะครับ <laughs> เขาเรียกเป็นพอตตี้พอตแล้วกันนะ น่าจะพอรู้เรื่องแล้ว แสดงว่าไอ้ด่านชั้นที่ สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนี่คือต้องใช้ตองยองเยอะเลยนะ เพราะว่ามันมีแมวคลั่งเยอะมากเลย จากที่ดูมานะครับ พอดีไปแคปแล้วเก็บไว้เฉย จริงๆ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ผมก็แคปเก็บไว้นะ บางทีผมก็ปักหมุดไว้ด้วยกัน ใครที่เม้นดีมาผมก็ปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกคำแนะนำด้วยนะ มาด่านต่อไปหลุมดำครับ พิเศษและ uber rare rare ระดับตำนาน ส่งแมวในสนามรบได้แค่สิบตัวเท่านั้น จัดทีมใหม่ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ เดี๋ยวเวลาเรากลับมา เก็บเลเวลเก็บทอง เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ สมบัติทองเราค่อยมานั่งก๊อปทีมเก่าก็ได้ หรือจะปรับปรุงใหม่ก็ได้นะ เมื่อกี้มันอะไรมั้งนะ ธรรมดา super rare uber แล้วก็ตำนานใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้มัน อ๋อแมว rare ธรรมดา rare super rare uber rare ใช่ไหมครับ อ่า ลองดูก่อนไหม เอาบาฮามุดเข้าทีมด้วย โดนดุมา <laughs> แต่จริงๆอ่ะเวลาแบบแนะนำอะไรมาใช้คำน่ารักน่ารักก็ได้นะ <laughs> จะได้ดูแบบ อืม ซอฟต์ๆหน่อย ไปลุยกันต่อครับ หลุมดำ โอ้โห หลุมดำเจอตัวดำเลยวะ แล้วไม่ได้เอาตัวสู้ธาตุดำมาเลย แคนแคนก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เพราะว่าแคนแคนกระโดดตบปุ้ง เรียบร้อยเลย เจอบาล็อกฟาด เดี๋ยวก่อน ขอฟาดทีได้ไหม ผมเพิ่งรู้ว่าโปเกมอนเจาะบาเรียได้ด้วย เจาะบาเรียพวกไอ้ผู้พันกอริลลาได้ด้วย นี่ตบ เป็นไงเจอบาล็อกฟาดกระเด็นเลยเห็นไหมล่ะ แรงมากทุกคน นี่ถ้าเราอัพ talent อีกนะ ฟาดให้แหลกบอกเลย มาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ ไอ้ด่านที่มันเป็นปลาเทวดาธรรมดาโมลาโมล่านี่ยังติดตึงฝังใจ จำได้เลยตอนที่แบบโดน missile พุ่งเข้าใส่อะแล้วแมวหายทั้งแถบอะกลับมาเมื่อไหร่บอกเลยว่าพร้อมจะแก้แค้นคืนมาก แล้วดูนะ เจอพวกโลหะอีกแล้ว ไม่ได้ติดตัวที่ตีโลหะมาเลย นี่ถ้าเราติดนานาโฮมาก็น่าจะช่วยได้ ฟาดสองสามทีนี่ปลิวเลยพวกเนี้ย มีวิธีสู้กับโลหะอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือใช้แมวที่แบบกระหน่ำตีอะ ตีหลายทีหน่อย เลือดเลือดมันน้อยไง เพราะว่า คือเราตีเข้าครั้งละหนึ่งใช่ป่ะ แต่ถ้าโหมกระหน่ำมันก็ได้หลายแต้มหน่อย แต่ถ้าจะให้ง่ายก็เอาตัวตีคลิมันนั่นแหละดีแล้ว หรือตีตัวตีโลหะนะครับ เอายัง รอจังหวะปล่อยบาฮามุดครับ รอให้ไอเนี่ยไอเอกสองตัวจิ๋วเนี่ย เออ เอายัง ไปเลย กดสิ ไปสิ ไป มันไม่ อ๋อ ใช้งานเพิ่มไม่ได้ก็ว่าอยู่กดทำไมกดไม่ไปวะเนี่ย เออ ว่าอยู่ทำไมกดไม่ไป ลืมไปว่ามันจำกัดแค่สิบตัว นึกว่าเจอบั๊กซะแล้ว เรียบร้อยครับ ชนะแน่นอนแบบนี้ <laughs> เป็นนั่งกดยิกๆเลย เฮ้ย ทำไมไม่ไปไม่ไปวะ อ๋อ ด่านมันจำกัด หน้ากากปริศนาเปิดใช้แล้ว เออ ดีมาก บิ๊กแบง เฮ้ย แต่ว่าผมเล่นตอน เฮ้ย อย่าบอกนะแต่นี้พระเจ้าแมววะเนี่ย ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย เดี๋ยว นั่นไงพระเจ้าแมวมาจริงด้วยทุกคน อ้าว แล้วพระเจ้าแมวเราไปไหนวะ ฮะ พระเจ้าแมวเราไปไหนวะ อืม โจมตีไป ไม่ได้อะ คือเอเลี่ยนสตาร์กับเอเลี่ยนนี่คือมันมันพวกเดียวกันใช่ไหม แต่เอเลี่ยนสตาร์มันจะถึกกว่านิดนึงปะ แต่มันก็คือเอเลี่ยนเหมือนกันนะ ดูดาวเทียมเราดิ ต้านไม่อยู่ครับ แต่อย่างว่าแหละมันมาตั้งหลายตัวนะ สร้าง damage หลายที ได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวขอไปตามเก็บเอกเอเก็บสมบัติสีทองแป๊บ เดี๋ยวเจอกัน อืม พอดีได้ อ่า หลายคนแนะนำมานะเซต เดี๋ยวกลับมาใหม่ มีแค่นี้ใช่ไหมล่ะกองทัพมันนะ มีตัวอะไรโผล่มาอีกไหม ตัวแปลกๆ ไม่มีแล้วใช่ไหม แม่ พระเจ้าแมวนี่ อืม เป็นไงล่ะ ขอดูการโจมตีหน่อยสิ ตูม โอ้โห มี double สามเหรอ สามเปรี้ย จังหวะนี้ต้องปล่อยตัวโจมตีเร็วๆนะ อืม เดี๋ยวนะ เนี่ยจังหวะที่แบบพอปล่อยพลังโจมตีมาสามเปรี้ยแล้วอะ เราสามารถปล่อยบาฮามุตโจมตีได้เลย หรือไม่ก็หาตัวที่โจมตีเร็วๆอะ ถ้าเร็วที่สุดนะตอนนี้น่าจะเป็นบาฮามุต พระเจ้าแมวธาตุอะไรธาตุลอยเหรอ แมวปลา ปลากระโดดนะครับ แล้วมีตัวอะไรกับธาตุลอย แต่ก็ต้องจัดทีมที่สู้กับพวกเอเลี่ยนพวกนี้ด้วยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคิดเยอะ <laughs> ไปเก็บสมบัติสีทองก่อนดีกว่า ก็ ถ้าสมมติใครยังสู้แบบบอสแต่ละด่านไม่ได้นะครับ ด่านตามเนื้อเรื่องอะนะ พยายามเก็บสมบัติให้ครบเกือบทุกด่านนะครับ สีทองด้วยนะ จำเป็นต้องเป็นสีทองนะครับ มาเก็บเรียบร้อยแล้ว วงเล็บใช้เวลาประมาณสองวันในการเก็บนะครับ มาบอกไว้ก่อน แล้วก็ได้วิวัฒน์แมวหลายๆตัวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นทยอยทยอยได้เห็นกันนะ ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วเหรอ ก็สู้ๆกันนะทุกคน อ่า เทอมสองก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เทอมนี้ก็คือจะเป็นเกรดที่แบบให้เราเลื่อนขั้นด้วยเนาะ ขึ้นชั้นปีด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะเลยอะ ช่วงธันวามกรากิจกรรมปีมงปีใหม่เข้าคงเข้าค่ายลูกทรงลูกเสือนะครับ ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็เข้าค่ายรอโดเอ่อรอดอนะ ผู้ชายนะ มา ก็สู้ๆนะครับ ชีวิตวัยรุ่นมีแค่ครั้งเดียว เต็มที่กับมันให้ถึงที่สุดครับ ก็ได้เซตนี้มาใช้นะครับ มี อ่า แมวเซมบ้า แมวดาวเทียมนะครับ แมวอะไรนะ แมวแคนแคนนะครับ ว้าไปอีกแล้ว แล้วก็แมวอะไรอ่ะ เนี่ย ร่างจริงมันคืออะไร แมวเคนโด ร่างสามนะครับ มีแมวปลา อ่า แล้วก็แมว แมวบนแพ เออ มันชื่ออะไรไม่รู้อะ แมวบนแพมั้ง แมวนักกล้ามนะครับ เอามาทำไมแมวนักกล้าม กำลังงงตัวเองเอามาทำไมไม่รู้ แต่ว่าลองดูก่อน นี่ มันต้องจังหวะนี้เห็นป่ะทุกคน เอาจริงนะเนี่ย ความต่างนะครับ ระหว่างครั้งแรกที่ผมมา แล้วก็ครั้งหลายๆครั้งที่ผมมานะ จนผมเก็บสมบัติครบอะ ไอกองทัพเอเลี่ยนอะ หลังจากที่ได้สีทองมานะ กองทัพเอเลี่ยนนี่คือหายไปในพริบตาครับ เห็นปะ ถ้าเปรียบเทียบจากครั้งแรกที่ผมสู้นะ ตอนแรกต่อกรกับกองทัพเอเลี่ยนแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่หลังจากที่เราได้เก็บสมบัติสีทองแล้วดูดิเป็นไง พระเจ้านี่คือแบบ โดนแมว ปลากระโดดของผมเข้าไป มีเด้งไปเลยทีนึงเห็นปะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะครับ ให้ไอ้พระเจ้าแมวเนี่ย ไม่มีลูกน้องนะ พอหมดลูกน้องแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยบาฮามุดครับ พุ่งไปเลย ขอลองก่อนนะ <laughs> พูดไว้ก่อนไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดูอะ ถ้าชนะก็ดีไง ชนะเราก็จะได้ ได้อะไรวะ ปกติเวลาเราชนะอะไรพวกนี้เราจะได้แมวที่อยู่ในด่านนั้นไง เออแล้วด่านนี้ได้อะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูครับ อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะปลดล็อกอะไรให้เรานะ เวลาที่เราชนะด่านนี้มา แล้วยังมีพระเจ้าแมวสองพระเจ้าแมวสามอีกเหรอ แสดงว่า แสดงว่าก็คือเราต้องเจอพระเจ้าแมวอีกสองเหรอ อีกสองด่านใหญ่ๆเหรอ โอ้คุณพระ อัพแมวให้เต็มครับ เพื่อจะสู้ในด่านถัดไปได้ข่าวว่าเป็นธาตุ อ่า <laughs> ธาตุอะไรนะ เทพเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูในข้อความได้ไม่เป็นไร แต่ว่าตัวนี้เป็นธาตุลอย เดี๋ยวเจอแมวปลากระโดด ถึงแม้ว่าเราจะสร้างกองทัพมาเยอะเท่าไหร่นะครับ พอโดน สามเปรี้ยของ อะไรนะ อื้อหือ เรียบร้อย เนี่ยโดนสามเปรี้ยไปเนี่ย สามเปรี้ยของพระเจ้าแมวไปก็คือเรียบร้อยเลย แสดงว่าถ้าโจมตีของ พระเจ้าแมวก็คือโจมตีแบบนี้ใช่ไหมสามเปรี้ย ถ้าเราเรียกมาใช้อ่ะ อืม โอเค แต่เรายังไม่ใช้นะ เราจะเรียกใช้จนกว่าแบบ เราจะพร้อมจริงๆนะครับ เราจะสู้ไม่ไหวจริงๆ เราค่อยไป กดใช้ก็ได้ แต่ตอนนี้เรายังสู้ได้นี่ใช่ป่ะ อืม เจอบาเรียเดี๋ยวก่อน แต่แมว <laughs> แมวเคนโดร่างสามของผมจะถึงก่อนไหมหรือจะโดนสามเปรี้ยก่อน นั่นไงโดนสามเปรี้ยก่อนแล้ว เฮ้ยไม่ตาย โดนสามเปรี้ยไม่ตายครับ แมวเคนโดร่างสาม แล้ววิวัฒน์คือยังไง จากแมวเคนโดวิวัฒน์เป็นแมวไอ้นั่นน่ะ เทพีเสรีภาพอะ แล้วคือถ้าโจมตีคืออะไร คือจุดไฟ จุดไฟกับพื้นเห็นไหม โอ้ย คนออกแบบเกมนี้คือแบบ นับถือความ create แตกไหม นี่จุดไฟไปหน่อย สามเปรี้ยจะมาอีกแล้วนะ เหลือช้างตัวเดียวครับ ถ้าเราจัดการช้างได้ก็ อืมหืม เออ นั่นแหละ มา เฮ้ย มาอีกแล้ว กองทัพทำไมมันมาเรื่อยๆเลยวะ อื้อหือ คือกว่าจะเรียก บาฮามุดได้ก็คือ รอคูลดาวน์พักใหญ่ แล้วดูดูดูนะ มันจะว้าไปตัวนี้ ตัวแบบเก่งๆของผมไปครับ แทนที่จะวาร์ป เออ แมวแซมบ้าไปเปล่าเลยนุ่น เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะวาร์ปแมวส่งของ เดี๋ยวจะวาร์ปแมวบนแพอะไรแบบเนี้ย อื้อหือแมวว่ายน้ำยังไปไม่ถึงเลยอะ แมวปลากระโดด เออ เฮ้ย มี มีตัวที่สองไหม ไม่มีตัวที่สองใช่ไหม เฮ้ย อื้อหือ ดีใจจนเจ็บคอเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> แบบนี้ก็คือเราชนะแล้วใช่หรือไม่ เดี๋ยวเราดูผลครับ เราจะยังไม่เชื่อสายตาตัวเองจนกว่าป้อมของฝั่งตรงข้ามจะเหลือศูนย์แต้ม เออ นี่ไง ผู้พิชิตห้วงอวกาศ ได้ระดับดีเลิศด้วยนะ นูทริโอเปิดใช้ครับ ขอดูหน่อย จบแล้ว เฮ้ย จบแล้ว โอเค เกมนี้จบแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวขอไปเล่นเกมอื่นก่อนนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ยังเหลืออีกหลายด่าน และดังนั้นเองจักรวรรดิแมวก็เข้าครอบครองจักรวรรดิทั้งหมดได้อย่างเบ็ดเสร็จ สหพันธรัฐแห่งดาราจักร สุดตระการตาแห่งแมวเพื่อแมว พวกอวกาศพบกับความสงบสุขอย่างสมบูรณ์และมีอาหารแมวไม่จำกัดสำหรับทุกคน นั่นเป็นเรื่องเล่าฉบับทางการแต่ความจริงต่างออกไปเล็กน้อย ชีวิตประจำวันของทุกคนจริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิด สิ่งหนึ่งที่แปลกออกไปก็คือกลุ่มดาวตอนนี้ดูเหมือนแมวทั้งหมด แมวและมีแต่แมว หรือบางทีอาจเป็นแค่ฉันเองที่เห็น อันที่จริงฉันไปงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่จัดให้กองทัพแมวและจักรวรรดิเอเลี่ยนด้วยนะ ฉันแค่ไปถะฉันแค่ไปตามมารยาทแต่ พวกแมวและเอเลี่ยนกลับหันหลังใส่และไม่สนใจฉันเลย มัวแต่คุยเรื่องเดินทางข้ามเวลาควบคุมจิตใจและเรื่องทางเทคนิคงงๆมากมาย พอถึงจุดหนึ่งโลกก็เบลอไป ฉันคงดื่มมากไปนิด เพราะพอได้สติขึ้นมาฉันก็อยู่แค่คนเดียว อันที่จริงฉันคิดว่าพวกเขาก็ดีอยู่นะ ที่ไม่ปลุกฉันเพราะฉันรู้สึกว่า ได้พักผ่อนเต็มที่ไปอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น อ้อใช่แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันว่างตอนวันอังคาร เลยไปที่สนามรบกับกองทัพแมวเพื่อฆ่าเวลา ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานมาก ตั้งแต่ตอนเรียนพละสมัยมัธยมได้แล้วมั้ง อะไรนะ เธอเชื่อที่ฉันพูดด้วยเหรอ ฉันพูดจริงจังที่ไหนกันล่ะ ก็นะ ในฐานะพระเจ้าแมว ฉันคงจะปล่อยให้พวกนั้นแพ้ไม่ได้หรอก จริงไหม และเธอ เธอทำได้ดีนะเจ้าหนู ฉันขอมอบ ทำให้พรที่เธออยากได้ที่สุด ข้อหนึ่งเป็นจริงไม่เอาสิ ไม่เอาอันนั้น เธอนี่เพี้ยนจริง เธอจะเห็นว่าฉันน่ะหมายความว่าอะไร เอาละ ยินดีด้วยนะเจ้าพวกแมวศึก ขอบคุณแมวศึก มุ่งต่อไปสู่ดินแดนแห่งตำนาน เอาอันนี้คือคำพูดของพระเจ้าแมวเหรอ ใช่ไหม เพราะมันมีข้อความนึงที่บอกว่า ประมาณว่าฉันคือพระเจ้าแมวอ่ะ อ๋อ thank you for playing the end โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปลดล็อกอาจจะปลดล็อกอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะ เสียงหายอีกแล้ว <laughs> เธอได้รับพรจากพระเจ้าแมวครับ เข้าต่อสู้ในหมวดในเรื่องใดก็ได้ แมวแห่งห้วงอวกาศพร้อมแล้ว อืม เฮ้ย อะไรวะ ลดราคาแชมเปี้ยนมาทำไมเนี่ย โฆษณาให้ซื้ออีกแล้วเหรอ ภารกิจสำเร็จครับ สองอย่างแล้วก็ได้ตรา เหรียญแมวด้วยนี่ไง ผู้พิชิตห้วงอวกาศ ซี เอช วัน ภารกิจสำเร็จได้อะไรขอดูหน่อยสิ รับอาหารกระป๋องแมวหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็รับ เอ็กซ์ พี ไปเลย สามสิบล้านเหรอ สามล้าน โอเค ทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับ ต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไรมันธรรมดา